ครับพี่น้องครับ อันมื้อนี้นี่พาสาวฮานอยมาเก็บเห็ดเคิ้นว่าอิหยังน้อเห็ดคันจ้องบ่ครับเบิ่งดูนี่
คันโฮม
เห็ดคันจ้องคันห่มเบิ่งขายาวนี่ตั้งตรงๆนี่ อันนี้เก็บได้พุ่นนะครับตอนนี้ครับพุ่นน่ะ กันก็บ่แน่ใจว่ามันกินได้หรือบ่ได้ดอกแต่ว่าเคยเห็น ไอ้ปู่ย่าเพิ่นมาพากินอยู่เทื่อหนึ่งตั้งแต่โดนแล้วล่ะ มาหาเก็บเห็นอีกบ่หามื้อจักต้นก็นะ อันนี้เก็บได้หลายเติบแล้วล่ะ อืม
นี่เด้นี่เด้
โอ้ย ย่างมาเบิ่งทางพี่ดูมีบ่ บ่ได้ไปเก็บไกลดอกครับเก็บอยู่หน้าบ้าน นี่
อันนี้เห็ดโขกเห็ดเนาะ
อันนี้แม่นหยังเห็ดอิหยังอันนี้เบิ่งดูนี่
อันนี้บ่แม่นอันนี้
อันนี้เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูเอามือจับดีๆเห็ดอิหยัง อันนี้
ย่าบอกว่าคันมันเป็นแตกๆแบบนี้บ่แม่น
อืม นี่ครับ ไอ้ไปเก็บเอาอยู่หน้าบ้านครับ เห็ดคันจ้องเห็ดคันห่มว่าซั่นผู้เฒ่าว่าคนแถวนี้เขาเจ้ารู้สึกเขาเจ้าจะบ่ค่อยกินกันครับนี่ อันแต่ว่าให้มันงาม แล้วก็ได้ปริมาณหลายครับมันจะเสีย
โอ้ my god
ดาย อัน เคยเห็น ไอ้ปู่ย่าเพิ่น มาเยี่ยมตั้งแต่ สี่ห้าปีเพิ่นเคยเพิ่นเคยพากินอยู่นะ
นางนอนกลางจ้อง
มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดเมนู ไอ้
ซุปเห็ด
ซุปซุปเห็ดไอ้ คันจ้องคันห่ม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องคัน พี่น้องผู้ใดเคยกินก็เออ คอมเมนต์มาโลดยืนยันว่าเคยกินกินได้เนาะเดี๋ยวสิท้าพิสูจน์ครับมื้อนี้ <laughs> ท้าพิสูจน์ เออกินเห็ด คนแถวนี้เขาบ่เขาบ่กินกันนะ คันกินกันนะแย่งกันแล้วนี่ เอาคอยมาเบิ่ง ขั้นตอนการเฮ็ดเมนูอีกทีหนึ่งครับ